สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เจอกันวันนี้ คุณครูปุ๊กก็จะมาให้เด็กๆได้รู้จักสระอีกตัวหนึ่ง ซึ่งวันอังคารที่แล้วเด็กๆก็ได้รู้จักกับคุณครูยุ้ยแล้วใช่ไหม คือสระอะไรนะใครจำได้ เก่งค่ะ ก็คือสระอูใช่ไหมคะ เด็กๆได้เห็นรูปร่างหน้าตาของสระอูแล้วใช่ไหมสระอู ส่วนใหญ่เขาจะเขียนไว้ตรงไหนกันลูก เขียนใต้ตัวพยัญชนะใช่ไหม อ้าว แล้วสระอูเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ อีกครั้งหนึ่งนะ ใครจำได้ เสียงยาวสระอู ดูปากคุณครูซิออกเสียงยังไงนะ ถ้าลองยิ้มยิ้มเราจะออกเสียงอูได้ไหม ออกไม่ได้ใช่ไหม ออกไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ไหนลองทำปากยังไงคะ ถึงจะออกเสียงอูได้ ทำปากจู อ้าวมาลองทำปากจูเหมือนคุณครูนะ แบบนี้นะอ้าวลองดูซิ อู อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อู ใครทำได้ใครออกเสียงได้เก่งมากการออกเสียงสระอูปากต้อง จูจู นะเป็นปากจูเลยเอาห่อปากเข้ามาลูกห่อปากเข้ามาเป็นสระอูแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราไม่ห่อปากเข้ามาออกเสียงสระอูได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมลูกเก่งมากค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะได้รู้การนำสระอู มาผสมกับตัวพยัญชนะ แล้วอ่านเป็นคำนั้น ครูปุ๊มีนิทานจะมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง อยากฟังไหมคะ ใครอยากฟังขอเสียงปรบมือก่อน เก่งมากค่ะเอาละค่ะนิทานของครูปุ๊มีชื่อว่า สระอูปูงูหมู อยากจะฟังหรือยังใครอยากฟังแล้วมาฟังนิทานกันได้เลยค่ะ มาฟังนิทานกันค่ะ นิทานสระอูปูงูหมู ปูตัวหนึ่งนะลูกนะอาศัยอยู่ในรูลูก วันหนึ่งนะ มีงูนะสิจะมากินปูเข้า หนูก็รู้ข่าว รีบไปหาหมูเลย หมูก็อุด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 มาช่วยปูสู้กับงู เจ้างูก็ชูคอขู่หมู หนูที่ยืนดูรีบหนีลงไปในรูเลย มันกลัวลูก มันกลัว หมูจึงพูดกับงูว่า ปูกำลังจะมีลูก งูก็รู้สึกสงสารเจ้าปูมาก จึงไม่สู้กับหมู และก็ไม่กินปู เจ้างู ปู และก็เจ้าหมูอูดอูดตกลงเป็นเพื่อนกันลูก งูก็จูบหูหมูใหญ่เลย เจ้าปูก็ถูหางให้งูให้หายคัน นับจากตั้งแต่วันนั้น งู หมู และก็ปู จึงอยู่ด้วยกัน และก็รักและก็ผูกพันกันอย่างมีความสุขลูก เมื่อเด็กๆได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการฟังนิทานของครูปุ๊ไปแล้ว เด็กๆ คะครูปุ๊จะบอกว่าในนิทานของครูปุ๊นั้นน่ะมีคำที่ออกเสียงสระอูด้วยนะ เด็กๆบอกครูปุ๊ได้ไหม มีคำไหนบ้าง เริ่มจากชื่อเรื่องเลย ชื่อเรื่องของเราชื่อเรื่องว่าอะไรนะลูก เก่งมากค่ะลูก สระอู ปูงูหมู อ้าว เด็กๆมาออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่ง สระอู ปู งู หมู เด็กๆจะเห็นว่า ในคำเหล่านี้มีสระอะไรคะ สระอู อยู่ตรงไหนนะลูก อยู่ตรงไหนนะ อยู่ใต้ตัวพยัญชนะใช่ไหมคะ แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะลูกนะ ในนิทานของเรายังมีคำอีกหลายคำที่มีการออกเสียงสระอูผสมอยู่นะ เดี๋ยวเรามาฝึกการออกเสียงคำผสมสระอูกันนะ พร้อมแล้ว มาค่ะ เรามาฝึกออกเสียงกันดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำผสมสระอูเพิ่มเติมกันนะลูกนะ เด็กจะได้อ่านได้คล่อง ใครพร้อมแล้วมาค่ะ คุณครูปุ๊อ่านก่อนแล้วเด็กๆก็อ่านตามนะลูกนะ พร้อมแล้วมาอ่านกันเลยนะ ตัวแรกนะคะ พยัญชนะผสมกับสระอู อ่านว่า งอ อู งู เก่งมากค่ะลูก ต่อไปนะคะ หอ อู หู รอ อู รู ชอ อู ชู ปอ อู ปู ดอ อู ดู ถอ อู ถู คอ อู คู ตอ อู ตู เด็กๆ คะ เป็นยังไงคะ การอ่านคำประสมสระอู ง่ายนิดเดียวใช่ไหมลูก ถ้าใครยังอ่านไม่คล่องก็อ่านบ่อยๆ นะลูกนะ เอาละลูก เรามาดูวิธีการเขียนคำประสมสระอะไรคะลูก อนุบาล2/1ถึง2/5ตอบหน่อยลูก สระอู เก่งมากค่ะลูก ซึ่งวันนี้นะคะครูปุ๊กก็จะมีพยัญชนะมาให้เด็กๆนำสระอูมาผสมนะ แล้วเด็กๆก็ฝึกอ่านด้วยนะมาดูสิคะ เราจะเขียนอย่างไรคะ เอาละสระอูเขียนอยู่ใต้ หรืออยู่บนตัวพยัญชนะคะลูก เก่งมาก อยู่ใต้ตัวพยัญชนะใช่ไหมมาดูกันค่ะ การเขียนสระอูผสมกับพยัญชนะนะคะสระอูอยู่ใต้ตัวพยัญชนะใช่ไหมคะม้วนหัวสระอูก่อนนะ ลากตรงลงมา แล้วก็ขีดไปข้างหลัง ด้านหลังของสระอูให้ตรงกับด้านหลังของตัวพยัญชนะด้วยนะคะ ลากขึ้นมาแบบนี้อ้าวเด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ ปอ อู ปู เก่งมากลูก มาดูอีกตัวหนึ่งพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะลูก เก่งมากดอเด็กใช่ไหมคะ เอาละแล้วเราจะนำสระอูมาผสมกับดอเด็กดูสิจะอ่านว่าอย่างไรลูกดูนะคะ อยู่ใต้ตัวพยัญชนะใช่ไหมอ้าวดูนะ ม้วนหัว ลากลงมา นอนไปด้านหลัง ด้านหลังของสระอูอยู่ตรงกับด้านหลังของตัวพยัญชนะ แบบนี้นะคะอ้าวมาอ่านพร้อมกันค่ะดออูดู อีกครั้งหนึ่งลูกดออู ดูอ้าวอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นชื่อของสัตว์เลื้อยคลานลูก คือตัวอะไรคะ พยัญชนะงอ งูใช่ไหมคะ ถ้าเรานำสระอูมาผสม จะอ่านว่าอย่างไรมาดูนะ อ้าว ม้วนหัวก่อน ลากตรงลงมา นอนไปด้านหลัง ด้านหลังของสระอูให้ตรงกับด้านหลังของตัวพยัญชนะ อ้าว แบบนี้นะคะเด็กๆมาอ่านพร้อมกันค่ะ งอ อู งู อีกครั้งหนึ่งลูก งอ อู งู เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ปอ อู ปู ดอ อู ดู งอ อู งู อ้าว เห็นไหมคะเด็กๆคะ การเขียนไม่ยากเลยใช่ไหมลูก ลูกฝึกเขียนบ่อยๆ ลูกก็จะเขียนได้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนในการเรียนรู้คำประสมสระอูในวันนี้นะลูกนะ ครูปุ๊ก็มีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆทำด้วย มาฟังดูค่ะ ว่าครูปุ๊จะให้ทำอะไร เอาเด็กๆคะครูปุ๊นะคะ ก็มีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆไปฝึกการเขียนคำประสมสระอูนะลูกนะ อยู่ในหนังสือ พัฒนาภาษาไทย 3 นะลูกนะ เปิดไปที่หน้าที่ 2 และก็หน้าที่ 3 นะคะ เขาให้พวกเราไปฝึกการเขียนตามรอยประ และก็หัดอ่านด้วยนะลูกนะ เด็กๆจะเห็นว่ามีการเขียนคำประสมสระอูใช่ไหมคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยด้วยนะคะ ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วนะ ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะลูกนะ ไม่ยากนะลูกนะ เหนื่อยก็พักลูก พอหายเหนื่อยแล้วก็เขียนต่อได้นะคะ แล้วลูกก็จะอ่านหนังสือเก่งขึ้นแน่นอนลูก พบกันใหม่ในคลิปหน้านะลูกนะ คลิปนี้ครูปุ๊ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ